เศรษฐกิจของประเทศตอนนี้ มันดูย่ำแย่ มันดูห่อเหี่ยว มันดูหดหู่ไปหมดนะครับ คนทำธุรกิจเนี่ยจะเอาตัวรอดจะดำรงความเป็นธุรกิจเอาไว้ยังไงครับคุณวิชัยในสถานการณ์แบบนี้
อืม เราคง รู้เท่าๆกันนะวันนี้เรามีสองสาม
อืม
มิติที่ ตกต่ำลงมานะฮะ
ครับ
มลภาวะก็แย่ลง
อืม
ภูมิรัฐศาสตร์ก็แย่ลง
ครับ
นะฮะการเมืองบ้านเราก็
อืมน่าเป็นห่วง
ลูกผีลูกคน
ครับ
อธิบายไม่ถูก
อ่า
นะฮะมันมันคลุมเครือไปหมด
ครับ อ่า
คนทำธุรกิจ
อืม
ผมอยากจะจำแนกคนทำธุรกิจก่อน
อืม
แบ่งเป็นสองสามระดับ
ครับ
คนที่มีทุนหนาคนที่
อืม
พอไปได้
ครับ
เล็กๆหน่อย
ครับ
กับคนจน
อ่า
ที่ผ่านมาห้าปีสิบปีเนี่ย
อืม
คนจนนี่ถูกรังแกนะ
ครับ
ผมถือว่าถูกรังแก
อื
เพราะว่าเขาเคยขายกล้วยปิ้งได้เพราะหลังบ้านมีสวน
ม อ่า
ก็เอากล้วยมาปิ้งขาย
ครับ
ก็มีรายได้แม้ว่าจะชราภาพ
อืมอืม
อายุหกสิบเจ็ดสิบเขายังทอนตังค์ได้เขาปกติ
ครับ ใช่ใช่
แต่พวกนี้โดนเขี่ยทิ้งหมด
อ๋อ
เพราะไม่มีใครมองเห็นความสำคัญว่าผู้ชราเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องมีศักดิ์ศรีไม่ต้องไปแบมือขอตังค์เขา
อ่า
นะฮะ
ครับ
เขาเลี้ยงชีพได้
อืม
ขายไข่ต้ม
อืม
อะไรก็ได้ประเภทเราเนี่ยยกตัวอย่างกล้วยเนี่ยชีวิตธรรมดาซึ่งเขาอยู่ได้
ครับที่ประทังชีวิตเขาไปได้เออ ครับ
เพียงแต่ราชการบอกว่าเออให้จอดในที่ที่
อืม
เหมาะสม
ครับ
อนามัยให้สะอาดกล้วยของคุณจะต้องผ่านการดูแลหน่อยนะอย่างงู้นอย่างนี้
เออ เออ ครับ อืม
ผมว่าเรื่องนี้ง่ายๆแต่ข้าราชการที่มักง่ายกลายเป็นว่าพวกนี้เกะกะ
อะฮะ ครับ อืม อาๆๆๆครับครับ
กลายเป็นเกะกะไปหมด ก็ปล่อยให้
อืม อืม
ปลาใหญ่ฆ่ารากหญ้าเพิ่มขึ้น
ครับอืม
เพราะคนมีทุนใหญ่ต้องไปสู้ข้างนอก
อา
ไม่ใช่มาเบียดเอาจากข้างล่าง
ครับเออ
นี่คือสิ่งที่ผมมองเซกเมนต์
อืม
คนจน
ครับ
หาเช้ากินค่ำวันต่อวัน
อืม
โดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ย
อืม
คุณไม่ให้ไม่ให้โอกาสเขาเลยนะ
อะฮะ ไม่มีพื้นที่ให้เขาทำมาหากินได้เลย